เราจะไปบริจาคข้าวกัน เขาเรียกภาษาอินโด อินเดีย ไทยเคย นาฬิกา ทาวเวอร์สอง ฟังนี่เหรอเออเราไม่ได้เรียน
ไม่มีเรือนจ้า
มีเดินเหรอ
อืม
คนที่บ้านกินได้ดูอันนี้ได้อะไรยังอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งอารอฟานะคะทุกคน เราจะกำลังเดินไปก่อนเพราะว่าแดดร้อนมาก
บ้านรอห์มะห์นะครับ อ่านี่จะบ้านรอห์มะห์นะครับเป็นสถานที่ที่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับกับท่านนบีกับพระนางฮาวะ ได้มา พบกันมาเจอกันนะครับใน ในอะไรครับในใน ในพิธีฮัจญ์นะครับ สี่สิบปีนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและ พระนางฮาวะเนี่ยลงมาบนพื้นโลกนี้ไม่ได้เจอกันเลย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอาท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามว่าโอเค เราเนี่ยเราให้อภัยเจ้าแล้วนะครับฟะตะลักกออาดามุมิรร็อบบิกะลิมาตินฟะตาบะอะลัยฮิอินนะฮูฮุวัตตะวาบุรเราะฮีมอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานว่า เอาละตอนนี้เจ้ามาเจอกันได้แล้ว อัลลอฮ์ให้อภัยแล้วนะครับเพราะแท้จริงแล้วพระองค์นั้นเป็นคนที่ให้อภัยก็ให้พระนางฮาวะกับพระนางกับนบีอาดัมเนี่ยมาเจอกันณจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้จุดที่มาเจอกันอันนี้คือความสำคัญของท่านนบี อาอาดัมนะครับในยุคของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพอต่อมาณจุดภูเขาลูกนี้นะครับในการทำฮัจญ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเราเนี่ยทำฮัจญ์กี่ครั้งครับ ทำฮัจญ์กี่ครั้ง ทำฮัจญ์กี่ครั้งครับ ครั้งเดียวนะครับทำฮัจญ์แค่หนึ่งครั้งก็คือตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำฮัจญ์เนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาวุกูฟที่นี่ครับ อ่ามาวุกูฟที่ที่บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นด้านหน้าที่หันไปทางบัยตุลลอฮ์บัยตุลลอฮ์อยู่นู่นครับ บัยตุลลอฮ์อยู่นู่นนะครับและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมา มาวุกูฟเลยครับอ่ามาวุกูฟอยู่ตรงเนินหินที่มันเป็นหินก้อนใหญ่ด้านหน้าของยาบันเราะห์มะห์นะครับซึ่งอาจจะเป็นลูกนั้นก็ได้นะครับ นะครับลูกด้านหน้าอยู่นั่นนะครับมันจะเป็นโขดหินใหญ่เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ อีกวันหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่
ต่ออี
หนาวมากเลยค่ะทุกคน เห็นมีแดดแบบนี้คือหนาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้กี่องศาคะ
เดี๋ยวเปิดให้
อ๋อ <laughs> ทำไมปากซีดจังคะ
อีกสององศา
อย่าเห็นเกลืองนะมันสวย ยิบเรียวยิบจีจีถ่ายยิบเร็ว ทีเดียวลูกใต้พันมาเนี่ย
ชี
ไม่โชว์โบงนะกลัว
น่ากลัวจัง น่ากลัวจังมัน ถอยมาเลยน้องถอยมาเลยเหรอ
น่ากลัวคือ ลงมา
ถ่ายวิดีโอให้เราบ้างไหม
เลยเลยเนาะมัน
สูงเลย รถที่เราวิ่งมาคือรถเราที่วิ่งตามเขานั่นมาที่เรามา
แกลืมตาเลยหรอแกลืมตาเลย
สูงมากเลย
จะเปลวเร็ว
สี่กิโลกว่า
ไหนข่าวดีมา
ไม่รู้หรอก
ถ้ามากินมัดแล้ว ก็ย้อนแซง
ยิบแกมกี่ที่
ตัวนี้เลยเดี๋ยวจับดอกอย่างเดียว
พูดจริงไหม
จริง
ติดเอาไปว่ากินนกพีราบอ่ะ
แล้วก็อีกตัวนึงมันชิงไป ตัวนี้ก็เลยนอนเศร้าอยู่
ก็ขอทีนี้
ดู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 ด้านหลังเขาแกว่งไหมของเขา
ของเขาน่าจะแกว่งน้ำหนักไม่ค่อยดี อุ้ยน้ำหนักดีอยู่ข้างหลัง
เอาค่อยๆเปิดครับค่อยๆเปิดครับตั้งตั้งตั้งวิดีโอยังไงโอเคโอเค
เราใช้ทุ่งน้ำเล่น เขาที่หนังสือ
ไม่คืน
ไม่ขึ้นเลย
ไม่คืน
นี่ก็จะขึ้นอยู่เลย
เนย มันอ่างเลยจี้ ของน้อง ไอ้คืนคืน
ไม่ มาอย่าเปิดปากนั่งเลยเลย เหม่ง
อ๋อจะหันจะหันจะหัน นี่พอน
นี่ห้องน้ำตรงไหนนี่
ยาละยาละ
ห้องน้ำตรงไหน
เปรี้ยวแล้วมาแล้วต้องกินน้ำนี่ก่อน
นี่ขึ้นอยู่เลย
บอกยับเอา
ไป
เอาเอา เดี๋ยวสดเอา
มันมีหันไปฟังกูเลย
รีบเข้าใจกูอยู่เลย
ดีใจด้วยจ้า
โอ้ยผมนี่กินกินเก่งมาก
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอิ่มไหมครับ ว่าวันนี้